โอ้ย คู่นี้พี่น้อง หลังแหล่เอ็นๆ เลย เจออีกแล้วครับ เจออีกแล้ว อู้ย เห็น แนมไปเห็นขาเหรอ ตูมสวยๆ เลย แนมเห็นขาแล้ว
สวยจังเลย อุ้ย อุ้ย ดอกใหญ่คัก โอ้ย
ดอกนี้ก็ไม่แหว่ง ดอกนี้ก็ไม่แหว่ง มีหนองน้ำตัวนี่ สอง
เห็ดอีหยังอะ
ไคขาว
อุ้ย เป็นงามเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีสุผู้สุคน คือเก่าแล้วครับมื้อนี้
ออกป่าคือเก่าล่ะ
ก็ตาเพ็งกะยาดอยู่โคกอยู่ป่า
แม่นจ้ะ
โซนแถวบ้าน สองอำเภอนี่แหละ สองสามป่าที่ไปจากป่ามื้อนี้
รัตนโนนนารายณ์คือเก่า
ครับ
ตากแดดแจดอนนี่ละพี่น้อง
หนองบัว เลาะไปเรื่อยๆ บ่ฮู้ว่าสิตกโซนใด
แม่นจ้ะ
มื้อนี้ออกบ้านสายแน่ครับ อาจสิรอโดนแน่ เพราะว่ามาสาก็เขาเจ้า
ออกมาสาย
นะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจช่องตาเพ็งสายเลาะเด้อครับ เป็นกำลังใจตาเพ็งกะยาดนะครับ ไปลุยกันเบิ่งมื้อนี้
ประมาณบ่เนาะ
แรกแหกมาน คู่แฝดอีกแล้วครับ มาแล้วครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้
พี่น้อง
มาแล้ว มาแล้ว
โอ้ สวย
สวยงามครับเลย
สวยสุดๆ
แดงๆ ครับ
โอ้ ขาแดงๆ เนี่ย
จุ่มนี้พอปนเลยครับ
ของข้าไปกินเนี่ย จงไว้เฮาเนี่ยเนาะ
กำลังงามครับ
ความสวยความงาม
จุ่มนี้มีแต่หม่องแหว่งๆ เลยครับนี่ จุ่มนี้ห้าหกดอก ดอกน้อยๆ ก็แหว่ง
ก็ดอกคือกันเนาะ
จุ่มนี้ก็ปนเลยครับ ไข่ขาว ดอกนี้เลยครับ ดอกหนึ่งแหว่ง
ไข่ขาวไข่โพนพี่น้อง โอ้ กลุ่มทีบ
สองดอกตะแหว่งหมดเลยครับ ไข่ขาว ไข่เขียวกำลังขึ้นใหม่ครับ นี่กำลังสวยเลยครับ เดี๋ยวมาพ้อดอกเดียว ดอกแดงครับ นี่ดอกสอง เหลือซ้ำนี่ ดอกงามๆ ขายยังไงล่ะครับ ตั้งนี้ฝนตกแฮง ตั้งป่าเห็ด อุ้ย ขา สุดยอดเลยดอกนี่ ดอกนี้ครับ
บานเป็นสูงเลย
สวยงาม ตุ่ม ตุ่มงามเลยครับ
ใหญ่ๆ งามๆ เลย
ขายใหญ่ๆ อ้วนๆ น้องน้อยพันสอง สี่ดอกครับ ซุมนี้กำลังเริ่มแหว่ง <laughs> แหว่งทุกดอก ดอกบานก็แหว่งครับ แต่ดอกแหว่งๆ เลย โดนฝน ดอกหนึ่งงามๆ เห็นแต่ขาครับ คือสิบ่แหว่งหรอวะดอกนี้ บ่แหว่งครับ ดอกนี้ก็ไม่แหว่ง ดอกนี้ก็ไม่แหว่ง มีหนองน้ำตัวนี่ สอง สวยๆ อีกตุ่มครับ นี่อีกสองตุ่มน้อยครับ สองตูมกับบานหนึ่งครับ บานดอกบานไงเพิ่นครับ ติดไว้ใหม่ ตุ่มหนึ่งครับ อีกตุ่มหนึ่ง ขายาวๆเลย ขายาวๆ โอ้ยยังเหลืออีกตุ่มหนึ่งครับ พูดข้างใน
สีสวยจังเลย
ขี้เถ้าตุ่มนี่งามๆเลยครับ สวยงามมาก
ดอกบอกยังงามเลย เนื้อตาจริง
เนื้อตาเพิ่นก็เป็นเห็ดเฮา บื้อ
นี่ดอกงามค่ะ สุดยอดอีกแล้ว
กำลังงามๆเลย มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว โอ้ย กำลังตุ่มสวยๆเลยสองตุ่มครับ สวยๆอีกแล้ว สีสดสด ห้อยดอกนะครับ สวยงามมาก สวยงามมากๆเบ้ย 3 4 5 เจออีกแล้วครับเจออีกแล้วอู้ยเห็นแนมไปเห็นขาเหรอ ตูมสวยๆเลยแนมเห็นขาแล้ว
สวยจังเลย อุ้ยดอกใหญ่คัก โอ้ย
สวยงามมากๆ เรียงแถวปานทหารเลย
สะอ่อนบ่พี่น้อง
ลุยเลย สวยๆ กี่หน่อยอีกสองกี่มั้งครับ
สาม นี่ อันนี้เอาไว้เป็นไง
กี่หน่อยมันสามจี
เอาไว้ตัวพี่
นี่อะไรเอ่ย กำลังผุดขึ้นมา สวยๆเลยครับ โครงการคนละเครื่อง <laughs> แต่แข็งดีครับ หอยเดือนหน่อยเพิ่นนอนเฝ้าเลย
แบ่งกันคนละครึ่งเพิ่นจองไว้
กี่หน่อยกำลังขึ้น
อยู่เฮียงกัน
กำลังดันขึ้นไหมครับ ทั้งจีใหญ่จีเล็ก ตุ่มหนึ่ง อุ้ยคู่นี่ สีแหล่เอ็นเอ็นเลย เบ้ย พอปนเลยสองดอกปนอิ่มเลยครับ สวยสุดยอด โอ้ยคู่นี้พี่น้อง หลังแหล่เอ็นเอ็นเลย ห่วยสามผุดตัวนี่
สี่ผุนกับ
โอ้ยคู่นี้เพิ่นละ <laughs> ร้อยมีน้องเพิ่นจะลางเสย เจ้าของป่าเพิ่นกัน หอยมาคักแล้วหอยเดือ
ของเพิ่นมักเนาะ
ของแสบเนาะ มีสองตุ่มครับ กำลังขึ้นมางามๆเลยครับอุ้ยคู่คุณตัวนี้ คู่ อุ้ย ตุ่มหนึ่งครับ นี่เด้ดอกหนึ่ง ขึ้นมาดันก็เครือใหม่โอ้ยใหญ่บ่ได้เลย ตั้งบ่ได้ไหมล่ะใหญ่ได้อยู่ นอนเลย ขึ้นแบบนอนๆ ตุ่มหนึ่งสวยๆครับ ตุ่มกำลังสวยเลยครับ คู่กันเลย อีกตุ่มนี่ เห็นแต่ขาเพิ่น เอาครับ เห็ดแดงมันนี่สองดอกครับ สามดอกมันตอนจะสู้แวง
เฮ็ดบอกยัง เฮ็ดอีหยังอ่ะ
ไข่ขาว
อุ้ยเป็นงามเนาะ
ไข่เขียว สวยๆอีกดอกเลยอุ้ยขา อุ้ยขา เสียงขี้เกียจออกเลย นะครับตุ่มหน่อยนึง แต่ละตุ่มครับ ตุ่มงามอีกแล้วครับ เขียวครับ พูดดอกหนึ่งกำลังบานงามๆเลยครับ กำลังบานสวยงามเลยดอกนี้ ตุ่มกำลังขึ้นไหม งามครับ ขายาวๆ ดอกเหลืองหุยเลยครับ สรุปยอดได้ยอดหมานของเฮามื้อนี้ครับ หมานเห็ดไคขาวไคเขียว มื้อนี้เน้นอยู่ไคเขียว ไคเขียวสิหลายกว่า แต่ไคขาวก็มีแต่ดอกงามๆ ดอกใหญ่ๆ ครับ ถือว่าหมานอีกมื้อหนึ่ง เดี๋ยวไปฮอดเฮือนไปใส่พระธาตุให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง เห็ดบ่ได้จัดขึ้นมาครับ เดี๋ยวไปเรียงใส่พระธาตุงามๆ เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ดอกตูมอยู่ข้างล่างมันก็หลายครับ เก็บรอบเช้า ไคเขียวตูมอยู่ข้างล่าง พาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพ็งกับยายมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการรับชม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
กลับบ้านแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ตาเพ็งสายเลาะนี่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้ตาเพ็งกับยายอาจเนาะ
ครับ พ้อกันใหม่
ขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งค่ะ
พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ค่ะ
คลิปนี้ก็มาอีกคลิปหนึ่งครับ มาฮอดเฮือนเรียบร้อยพี่น้อง มาใส่กระด้งให้พี่น้องเบิ่ง ตาหนึ่งได้บักอย่างหลายเด้อครับ
บ่แม่นของน้อยเด้อพี่น้อง
ปิดการขายเรียบร้อย นี่แหละครับผลงานมื้อนี้
จัดการให้หลานสาวเล็กแล้ว
นี่กะต่าที่ใส่ เอาออกมาได้บักอย่างหลาย